อนะคะที่รับจี้ฝายเหตุผลที่มารับจี้ฝ่ายเนื่องจากว่าตัวเองอกินเจตลอดชีวิตตั้งปฏิหารเรียบร้อยแล้วดังนั้นจะที่บาบเก็บกอบฝายนะคะฝายถ้ามีฝ่ายตรงหน้าผากเป็นฝายวาสนาก็คือไม่สมควรที่จะเอาออกดังนั้นเก็บไว้ตลอดชีวิตผลกระทบถ้าอยากให้ดีก็คือทานเจเพื่อถาวายให้กับปัญญาของเราจะได้เกิดวาสนาเกิดขึ้นนะคะและว้วก็ฝายดีตรงใบหน้าก็มีตรงจุดนี้เาเรียกว่าเป็นฝายวาสนา ถ้ามีตรงนี้เวลาเราเอาหน้าไปคุยกับใครเนี่ยวาสนาของเราก็จะเปิดแล้วก็ช่วยเราีกด้านเนินนะคะแล้วก็มีฝ่ายตรงนี้นะคะถ้ามีฝ่ายตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นฝ่ายเสน่ห์พูดจาอะไรปั้บเนี่ยปากเราจะได้มีอานาจเหมือนเทวดาช่วยพูดบุญจะช่วยพูดแต่มันก็มีฝ่ายที่ไม่ดีตรงใบหน้าของเรามีตรงไหนบ้างคะตรงใต้ตาถ้ามีตรงใต้ตาทั้งสองข้างเลยเนี่ยก็คือเป็นฝ่ายทุกฝ่ายเศร้าเวลาเรามีฝ่ายตรงนี้แต่เราไปดํารงชีวิตสิ่งที่เราจะเกิดขึ้นก็ มีแต่ความลำบากมีแต่ความทุกข์หรือเกี่ยวข้องถ้ามีฝ่ายตรงนี้กับตรงนี้ความหมายเดียวกันก็คือฝ่ายหย่าร้างนั่นเองรักใครชอบใครสุดท้ายเราจะไม่มีแฟนคนเดียวเดินทางไปไหนดำรงชีวิตหรือเราอาจจะได้เสียกันแล้วก็จะมีการผิดพลาดเกี่ยวกับเรื่องคู่ครองดังนั้นถ้าเราเชื่อนะคะเราก็ออกถ้ายังไม่เชื่อก็อย่ารบหลู่นะคะอ่าแล้วก็ฝ่ายต่อไปก็คือถ้า,ถ,าถ้ามีฝ่ายตรงล่องทั้งสองข้างเลย สายกลาิีนีเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มชนิดหนึ่งซึ่งตกแล้วเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นกับชีวิตเราก็คือช่วยตัวเองยากดังนั้นถ้ามีสายตรงนี้ควรออกชีวิตเราจะได้ไม่ต้องรุมรุมเอดินดอนไม่งั้นเดินทางไปไหนชีวิตเราก็จะอับัมันจะขัดกับ่ายที่ดีที่มีติดตาใบหน้าของเราถ้ามีสายตรงป่านะคะถ้าสีแดงนะดีแต่ถ้าสีดำคือไม่ดี ดังนั้นเนี่ย่ายตรงป,ปากเนี่ยเป็นสายเวลาพูดอะไรตั้งปางเราจะไม่มีอำนาจ่ากเราจะไม่สั่งสิทธิ์มันจะขัดกับ่ายเสน่ห์ที่เรามีอยู่ตรงนี้และถ้ามี่ายตรงร่องปากตรงร่องอย่าคิดว่าเป็นสายดีนะไม่ดีเนื่องจากมันติดกับร่องถ้ามาติดกับร่องเวลาเราพูดอะไรต้างปากเราจะไม่มีอำนาจความหมายเดียวกันทุกเรื่องการงานที่เอาใสยความรักครอบครัวมันุษย์เราต้องการสี่เรื่อง การนั้นถ้ามีฝ่ายตรงร่องปากถ้าเป็นสีดงควรเอาออกนะคะแล้วต้องฝ่ายตรงนี้ถ้าฝ่ายตรงนี้เนี่ยฝ่ายโดนหลอกนั่นเองถ้ามีขนก็ยิ่งหนักถ้าไม่มีขนก็ไม่เอาออกโดนหลอกหมายถึงอะไรหรือกว่าต่อหน้ารับเหล่าหน้าไหวหลังหลอกนั่นเองนะคะถ้ามีฝ่ายตรงใบหูอายุยืนยืนแบบไหนบางคนบอกโอ๊ยเป็นฝ่ายอายุยืนไม่เอาอ่ะเยอะๆออกยืนว่อย่างนี้ฟังก่อนฝ่ายตรงอายุยืนคนเราเนี่ยประเสริฐที่สุดคือสุขภาพแข็งแรง ดังนั้นถ้ามีฝายตรงใบหูเราควรจะศึกษาธรรมะปฏิบัติยืนอะไรก็คือไม่สู้สุขภาพแข็งแรงนั่นแหละคือ,อยืนนะคะดังนั้นก็ไม่ควรเอาออกถ้ามีฝายตรงคางนะคะเก็บไว้ตลอดชีวิตถ้ามีขนก็คืออย่าถอนอ่าและทีนี้ตรงรอบบ่าเนี่ยถ้า่ายตรงบ่าเนี่ยเป็นฝายลำบาาทั้งสองข้างเลย ทีฝ่ายตรงบา่าถ้าเราไปดำรงชีวิตที่ไหนเราไดาอออ้ได้มาร้อนออกได้มาร้อนออกหรือว่าลำบากยากเข็ญไม่มีใครช่วยเรานอกจากตัวเราเองนะคะดังนั้นฝ่ายตรงบ่าเนี่ยเป็นฝ่ายลำบากเหมือนก้อนหินหนักๆมันแบวแบกว่าอยู่ลำบาเราเราก็จะช,ช่วยตัวเองตลอดแต่จิตของเราสิเราต้องวอนขอแม้อยากจะเจอคนโน้นอยากจะเจอคนนี้มาอุทารณ์เมตตาเราอุทํามไม่ได้เพราะกรรมเก่าของมันเรายังมีอยู่นะคะแล้วก็ฝ่ายตรงอก ตรงอกของเราหมายถึงอะไรฝ่ายตรงอกหมายถึงเป็นฝ่ายหนักอ,อกหนักใจเสียเงินเสียทองกเพือตรงข้ามหรือเราคาดหวังกับคนรอบข้างอยากจะได้ใจเขาเราจะไม่ได้เราต้องเอาใจเราออกไปเราถึงจะได้ใจคนะของเขาแล้วก็ฝ่ายตรงรอบคอตรงต้นคอเนี่ยถ้าเป็นสีดำคือเป็นฝ่ายอาพับแต่ถ้าเป็นสีแดงมีทุกตำแหน่งในร่างกายของเราคือดีหมดเขาเรียกว่าฝ่ายอาภัพตรงลาคอของเราก็คือจะเป็นข้าประกันให้่ยไยนะคะ มันจะขาวคอเราสุดท้ายจะต้องขึ้นลงพึ่งสายดังนั้นถ้ามีสายตรงต้นคอเนี่ยก็คือควรจะเคลียร์ยกเว้นสายแดงแล้วก็สายกลางหลังถ้ามีสายอยู่กลางหลังขาดผู้ใหญ่หรุนนํำช่วยเหลืออุปถัมเหมือนชีวิตเราเนี่ยจะเหมือนหมอนเนีย่ยเป็นไปไม่ได้มันจะไม่มีใครมาหนุนหลังเราเพาเรียกว่าทําคนคนไม่ขึ้นช่วยคนไม่ได้กูถ้ามีใต้จักรแร้ไฝายมีใต้จักรแร้ ถ้าเป็น่ายแดงก็ดีแต่ถ้าเป็น่ายดาก็มีแต่เรื่องเดือดร้อนเรื่องจุกจิกเข้ามาในชีวิตเปรียบเสมือนเราอาบน้ําแต่เราไม่ทาโคลนกลิ่นอาบก็ต้องมีใช่ไหมคะก็เหมือนเรามีฝ่ายแล้วเราไม่เอาออกก็มีแต่เรื่องวุ่นวายมีแต่เรื่องจุกจิกเข้ามาในชีวิตเหมือนเป็นที่สามแท่นัันเองแล้วก็ถ้ามีฝ่ายตรงคุงดีไหมเป็นฝ่ายวาสนา มีอาจจะกินนั่นเองแต่ถ้าเรามีตรงนี้ถ้าพี่น้องเรามาขอความช่วยเหลือบุญที่เราจะต้องทำก็คืออย่าบน่นอย่าว่ายินดีช่วยเขาผลลัพธ์มันจะเกิดต่อสายวาสนาจะทํางานทานันทีหรือว่าบอกเงินบอนทองนั่นเองไม่กินอยากได้อะไรเราก็ได้คือตก้งไม่ไหลต่ไฟไม่ไหม้ถ้ามีสายตรงที่รักสายตรงที่รักโบราณโบราณก็กล่าวไว้อยู่แล้วไม่จัดเป็นก็จากตาย มีฝ่ายตรงที่รับอย่าคัวจะออกนะคะไม่งั้นมันจะร้อนทุกเรื่องการงานที่อยู่อาศัยความรัาครอบครัวเราอย่ารอให้มีรูปหนึ่งรูปสองหรือ,เร,อเราอย่ารอให้คบกันแล้ว3ปี4ปีตอนนี้มันก็ยังหวานชื่นอยู่แต่วันหนึ่งปั๊บถึงเวลามันเคลียร์มันก็ต้องเคลียร์และสุดท้ายอย่าเรียกตัวเองว่าทำไมกูอกหักแล้วกูอกหักอีกดังนั้นไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ฝ่ายตรงที่รับโบราณโบราณกล่าวไว้ว่าไม่จากเป็นก็จาดตายดังนั้นถ้ามีฝ่ายตรงที่รับเนี่ยควรเอาออกเร็ววันนะคะ แล้วมันจะได้เป็นมูลดีกับตัวเราและไายตรงตรงตรงขาเนี่ยตรงไหนดีมั่งตรงเข่าเนี่ยไม่ดีเป็นไายรุ่มรุ่มเดินๆนะคะแล้วก็มีตรงเนี้ยถ้ามีตรงเนี้ยคือเป็นไายเรียงลูกยาานะคะก็ควรเอาออกไม่งั้นเราเดินทางไปไหนไม่กรณีก็ไม่เปิที่เปิดทางให้เราแต่ถนะ้าส่วนที่ไม่ได้พูดตั้งแต่ต้นขาลงมาตรงเนี้ย คือเป็นฝ่ายดีถ้ามีายตรงนี้ก็คือเดินทางไปไหนแม่ธรณีปฏิี่เินทางให้ถ้าเป็นายตรงต้นขา mm hmm. ก็เขาเรียกว่าเป็นายมรดก mm hmm. ถึงแม้ชีวิตเราตอนนี้อาจจะยังไม่มีแต่ลายชีวิตของเราบ้านเป็นของเรารถเป็นของเราหรือมีสมบัติเป็นของตัวเองเป็นชื่อของเรานั่นเอง mm hmm. แล้วก็ถ้ามีายตรงฝ่ามือนะคะถ้าายแดงคือดีถ้าายดำนี่ไม่ดีเลยเขาเรียก mm hmm. ว่าเก็บเงินเขาไม่อยู่เงินล่วไหลได้มาร้อนออกได้มาร้อนออกถ้าบางคนยังไม่เชื่ออย่ารอ ให้เก็บหอมบำริดว่าเป็นก้อนอเป็นกากแต่พอมันออกปั๊บมันจะออกไปเป็นก้อนเลยซึ่งมันก็จะเข้ามาแล้วก็ยากแล้วก็ลาําบากดังนั้นเวลามีไยตรงฝ่ามือควรจะมีไฝแดงไม่ควรมีไยดำถ้ามีใยแดงก็ควรจะออกให้เร็ววันถ้ามีไฝตรงนี้นะคะเรียกว่าเป็นไยดีตั้งแต่ตรงนี้คือดีหมดเลยนะคะตรงนี้ดีหมดเลยตรงนี้ดีหมดเลยแต่ถ้าขึ้นมาตรงนี้คือเป็นไยอาพาตเป็นไยไม่ดีค่ะ อันนี้ก็คือสรุปเรื่องไฟถ้าคนไหนได้ได้ฟัง Youtube นี้ถ้าสนใจก็มาที่ซอยบางหลังเนึ่นะคะป้าอ้นก็จะร่วมชี้แนะทาง Youtube แค่นี้ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็โทรมาที่08 9 5 1 1 5 6 5 6ถป้าอ้นรับจี้ไฟ